ผัดปลาดุกน่าทานไหมคะทุกคน วันนี้นาราจะพาทุกคนมาเข้าครัว ลงมือทำเมนูผัดปลาดุกทานกันนะคะ วันนี้จะใช้ปลาดุกสดค่ะเพื่อนๆ เราผัดแบบผัดเผ็ดนะคะ ผัดสด ไม่ได้นำไปทอดนะคะ ก่อนอื่นก็ผัดพริกแกงค่ะ กับน้ำมันนะคะ คั่วพริกแกงให้หอมค่ะเพื่อนๆ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้ปลาดุกของเราสุกเร็วขึ้นค่ะ คั่วพริกแกงให้หอมแล้วนะคะ ใส่ปลาดุกลงไปค่ะเพื่อนๆ ปลาดุกหั่นชิ้นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซื้อมาจากตลาดสดค่ะ ร้านขายปลานะคะ พ่อค้าจัดการหั่นเป็นชิ้นให้เรียบร้อยค่ะ เราใส่ชิ้นเนื้อปลาดุกลงไปตอนที่พริกแกงกำลังเดือดนะคะเพื่อนๆ และอย่าไปคนเขานะคะ รอให้เนื้อปลาดุกสุกสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ถึงทำการพลิกกลับด้านค่ะ เครื่องปรุงของเขาก็มีผงชูรสนะคะ พื้นฐานความอร่อยค่ะ เติมน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ เพื่อรสชาติกลมกล่อม น้ำปลานะคะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ ดับกลิ่นคาวนะคะเพื่อนๆ ขิงซอย และพริกหยวกค่ะ เพิ่มรสชาติและสีสันนะคะ ให้น่ารับประทาน ใส่ใบกระเพราค่ะ เพิ่มความหอมจัดจ้านนะคะ เผ็ดร้อนจัดจ้าน เพิ่มรสชาติให้ดียิ่งขึ้นค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน ผัดปลาดุก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติจัดจ้าน แซ่บสะท้านทรวง ตักข้าวสวยร้อนๆมาทานด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปเป็นกำลังใจให้นาราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ